เข้าใจผิดกันหมดไงครับ เอฟ ซี ว่าพอพูด คำหยาบคายภาษาสบถ กลด่าออกไปเนี่ยนะครับจะได้รับการยอมรับ ได้รับการ ยกย่องว่าผ่านประสบการณ์ มีเป็นผู้ที่ รู้หมดทุกอย่างเข้าถึงง่าย เป็นคนมีอำนาจ เป็นคนมี อิทธิพล เป็นคนมี ผ่านประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ยโชคโชนเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่ กล้าโลกเป็นคนที่รู้ทุกอย่างอะนะครับมันผิดทุกอย่างเลยนะผิดหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาไม่ดูคำพูดภาษาตัวตะกวดตัวเงินตัวทองถ้าพูดตัวตะกวดโพ่งออกมาเนี่ย หรือโรคอหิวาตกโรคเนี่ยพูดออกมาเนี่ย มอสระแอมอม้าไม้เอกงองูกอไก่สระอูเนี่ยพูดแล้วเนี่ย จะทำให้เขาดูว่าคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่เก่ง อัจฉริยะ ผ่านทุกอย่างเข้าถึงง่าย มี วุฒิภาวะที่เป็นคนใหญ่ก็ไม่ได้มองเลยเขาดูพฤติกรรม ดู นิสัยดูการแสดงออกดูการวางตัวดูความรับผิดชอบดูความขยันดูความอดทนดูความเป็นผู้มีวุฒิภาวะนะ ดูคือดูการกระทำอะนะครับผมพูดง่ายๆเขาไม่ดูว่า คำพูดตัวตะกวดออกมาแล้วเขาจะนับถือนะเขายิ่ง ถ้าคนที่ เขา เป็นแบบผู้ดีจริงๆเนี่ยไม่ใช่ผู้ดีก็ได้คนที่เขาเป็น ทั่วไปเนี่ยเขามองว่าโอ้พูดแต่แต่คำหยาบตัวตะกวดตัวเงินตัวทองเพ่นพ่านเลยแล้วก็ ตัวโลกชีวาตักกะโลกมา ลุมเข้ามา <laughs> นั่นแหละเขาไม่ได้มองนะเพราะเป็นสิ่งที่งดงามเข้าใจผิดนะ เอฟ ซี เจ็ดสิบล้านคนพูดกันหมดยกเว้นยายพรคนเดียวที่ไม่พูดนะครับตั้งแต่เด็ก นะ หกสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน พูดหมดนะครับยกเว้นชายคนนี้ ไม่พูดเขาช่างยืนหยัดยืนยงและก็ มั่นใจเหลือเกินเขาควรที่จะ ได้เป็นบุคคลตัวอย่างเป็นบุคคลแห่งปีแล้วนะเป็นบุคคลที่น่าเชิดชูและก็น่าย่องมาก ใช่ไหมครับสี่ บุคคลเป็นบุคคลที่น่าติดตามนะเขาไม่ไหวหวั่นเขาไม่ ตามกระแสอ้าวมันตามกระแสยังไงหมายถึงว่าคนอื่นพูดหมดแต่เราไม่พูดเนี่ย ร้อยคนพันคนเพื่อนสนิทกันเนี่ยพูดหมดแต่เขาไม่พูดเขายังยืนได้จนห้าสิบปีแล้วเนี่ยนะเขาต้องไม่ธรรมดาเขาต้องมั่นใจแล้วครับหนึ่งในหนึ่งในเจ็ดสิบล้านนะ เอฟ ซี